ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกระเป๋านะคะใบ ขนาดกลางๆนะคะ ก็คือสามารถใส่ 13 Pro Max ได้นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเขาจะเป็นลายซีสีกาแฟนะคะ แล้วก็พิมพ์ลายต้นรักนะคะ ดอกไม้ที่แบบเป็นลายหัวใจนะ นี่นะคะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะเป็นสีแดง ตัวนี้จะเป็นเหมือนแดงแดงเลือดหมูนะคะ แล้วก็มีช่องฝั่งนี้ให้ ส่วนตัวกระเป๋าสามารถถอดสายออกได้นะคะ ทั้งสองข้างนะ ก็คือลูกค้าสามารถทำเป็นกระเป๋าถือแบบนี้นะคะ ถือแบบเป็นกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าขี้เกียจถืออยากสะพายข้างนะคะ ก็สะพายได้ นี่ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ สวยๆ นี่นะคะ ใบเล็กกระทัดรัดใส่โทรศัพท์ใส่ตังค์ใส่อะไรได้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดชอบนะคะ ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆนะคะหนึ่งช่อง นี่นะคะ เป็นช่องโล่งๆหนึ่งช่อง ตัวช่องจะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ หนังสีน้ำตาลเข้มเนอะด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีช่องใหญ่ ๆ ให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ส่วนช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ สามารถใส่บัตรได้ฝั่งนี้4ใบ แล้วก็ฝั่งนี้4ใบเป็น8ใบนะคะ ส่วนช่องตรงนี้ฝั่งตรงนี้เป็นผ้านะคะ แล้วก็ด้านใน ที่เป็นช่องซิปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้สามารถใส่เศษเหรียญใส่บัตรได้นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่นี้ด้านหลังเขาก็มีช่องให้นะคะหนึ่งช่อง เดี๋ยวขอวัดขนาดก่อนนะคะ ขนาดของใบนี้ ความยาวเขาประมาณ 8 นิ้วนะคะ แล้วก็ ความสูงเขา ประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ความหนาเขาประมาณ 1 นิ้วค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่า สามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหมนะคะ เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดู นี่นะคะ แบงค์พันยาว สามารถทำเป็นกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ไม่พับนะพื้นที่เหลือด้วย ดันลงไปอีกนะคะ แต่ติดเหมือนจะติดเศษโฟมข้างล่างนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ไม่มีปัญหาทำเป็นกระเป๋าสตางค์ได้เลย ใบนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ตัวสายเขาก็จะเป็นสายสีแดงเลือดหมูนะคะ เป็น สายสีเดียวกับตัวกระเป๋าเนอะสะพายเราก็ประมาณนี้นี่ค่ะ เผื่อใครชอบนะคะ ลองดูนะ